โรงแรม
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างสยามพารากอนนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมในเทศกาลขนมไหว้พระจันทร์ที่สยามพารากอนกันนะครับ ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลแล้ว ที่นี่เขาก็มีจัดกันตั้งแต่วันที่ 24 สิงหานะครับ ถึงวันที่ 17 กันยายนนี้นะครับ ก็มีขายขนมเปี๊ยะขนมไหว้พระจันทร์มาจาก
ถึงวันที่ 17
หลาย ๆ แห่งนะ จากที่โรงแรมก็มี เดี๋ยวเราไป ชมขนมเปี๊ยะกัน
ท่องเที่ยวกิจการคุณเทศกาลขนมไหว้พระจันทร์ปีใหม่ ศูนย์รวมความอร่อยที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยของขนมไหว้พระจันทร์ระดับตำนาน ที่หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว ในงานโกลบอลเมืองเฟส 2024 พบกับความอร่อยที่จักรวาลขนมไหว้พระจันทร์ จากโรงแรมและร้านอาหารชั้นนำ ศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ รวมในงานสยามพารากอน กรุงเทพ
อันนี้เป็นไส้ทุเรียนหมอนทองนะครับ เขาทำแบบว่าเป็นเซตมงคลเลยนะ เป็นรูปหมูนะครับ หมูทอง
ถึงวันที่ 17 กันยายน
ก็มีขนมเปี๊ยะเยอะแยะนะครับ มาจากหลายสถานที่แล้วก็ มีหลายรสชาติด้วย แล้วก็อันนี้มีโปรโมชั่นนะครับ
คุณค่ะ รายการ Department Store
มีแถม 1แถม 1 1แถม1เลย
ร่วมกับงานโกมา ได้จัดรายการเมืองเทสเฟสติวัล 2024 ต้อนรับเทศกาลขนม
อันนี้โปรโมชั่นนะครับ2แถม 1
ศูนย์รวมความอร่อยที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
สำหรับผมนี่ผมจะชอบทานเป็นไส้ทุเรียนนะครับ
ที่หนึ่งปีมีเพียง
แล้วก็ไส้เม็ดบัวด้วย
ในงานโกลบอลเมืองเทส 2024 พบกับความอร่อยที่จักรวาลขนมไหว้พระจันทร์
มีกันหลายหลายร้านให้ดูแล้วน่าจะประมาณ 40-50 เจ้าเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มาแบบว่าเป็นเซตเลย อันนี้เขาก็ทำแพ็กเกจมาเป็นกล่องสีแดงนะครับ กล่องมงคลนะทำเป็นของขวัญก็ได้นะครับ เห็นแล้วก็น่ากินนะครับสำหรับเทศกาลขนมไหว้พระจันทร์ในปีนี้ เดี๋ยวดูร้านนี้ก่อนร้านนี้น่าสนใจนะเขาทำแบบว่าเป็นหลายๆสีนะเป็นแบบถ้วยเล็กๆด้วย ก็จะมีหลายร้านนะครับเขาก็จะจัดอยู่ตรงบริเวณโซนกลางๆนี้ตรงโซนของ ฟู้ดคอร์ทนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาก็มาชมตรงบริเวณตรงฟู้ดคอร์ทนี้นะก็จะเห็นมีพวกขนมไหว้พระจันทร์กัน เขาก็มีให้เราชิมกันได้ด้วยนะครับ ตรงจุดนี้ อันนี้จะเป็นแบบชิ้นเล็กๆนะครับ มีแบบว่าเป็นหลายไซส์เลยนะ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของงานขนมเปี๊ยะขนมไหว้พระจันทร์นะครับ เทศกาลวันไหว้พระจันทร์ที่ห้างสยามพารากอนนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องแวะไปช้อปปิ้งแล้ว สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณเพื่อนที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ
แวะชมและเลือกซื้อสินค้าได้ที่บริเวณมาร์เก็ต